ใดนั้น มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโก บทที่ 9 ข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 13 ความว่า ต่อมาอีก6 วัน พระเยซูเจ้าพาเปโตร ยากอบและยอห์นขึ้นไปบนภูเขาสูงตามลำพัง แล้วพระวรกายของพระองค์ก็เปลี่ยนไปต่อหน้าเขา ฉลองพระองค์กลับมีสีขาวเจิดจ้า ขาวผ่องอย่างที่ไม่มีช่างซักฟอกคนใดในโลกทำให้ขาวเช่นนั้นได้ แล้วประกาศกเอลียาห์กับโมเสสแสดงตนสนทนาอยู่กับพระเยซูเจ้า เปโตรจึงทูลพระเยซูเจ้าว่า พระอาจารย์เจ้าข้า ที่นี่สบายน่าอยู่จริงๆ เราจงสร้างเพิงขึ้นสามหลังเถิด หลังหนึ่งสำหรับพระองค์ หลังหนึ่งสำหรับโมเสส อีกหลังหนึ่งสำหรับประกาศกเอลียาห์ เขาไม่รู้ว่ากำลังพูดอะไร เพราะศิษย์ทั้งสามคนต่างตกใจกลัว ครั้นแล้วเมฆก้อนหนึ่งลอยมาปกคลุมเขาไว้ มีเสียงหนึ่งออกมาจากเมฆก้อนนั้นว่า ผู้นี้เป็นบุตรสุดที่รักของเรา จงฟังท่านเถิด ทันใดนั้น ศิษย์ทั้งสามคนเหลียวมองรอบๆ ไม่เห็นผู้ใดอยู่กับตนนอกจากพระเยซูเจ้าเท่านั้น ขณะที่กำลังลงจากภูเขา พระองค์ตรัสสั่งเขามิให้เล่าเหตุการณ์ที่เห็นให้ผู้ใดฟัง จนกว่าบุตรแห่งมนุษย์จะกลับคืนชีพจากบรรดาผู้ตาย ศิษย์ทั้งสามคนเก็บเรื่องนี้ไว้ไม่บอกใคร แต่ยังปรึกษากันว่า จนกว่าจะกลับคืนชีพจากบรรดาผู้ตายนี้หมายความว่าอย่างไร เขาจึงทูลถามพระองค์ว่า เหตุใดบรรดาธรรมจารย์กล่าวว่า ประกาศกเอลียาห์จะต้องมาก่อน พระองค์ตรัสตอบว่าใช่แล้ว เอลียามาก่อน เพื่อจัดทุกสิ่งให้เข้าสภาพเดิม พระคัมภีร์เขียนไว้อย่างไรเกี่ยวกับบุตรแห่งมนุษย์ พระคัมภีร์เขียนว่า บุตรแห่งมนุษย์จะต้องรับทุกข์ทรมานอย่างมาก และถูกเหยียดหยาม ดังนั้นเราบอกท่านว่า ประกาศกเอลียาได้มาแล้ว และประชาชนทั้งหลาย ได้กระทำกับเขาตามความพอใจ ดังที่มีเขียนถึงเขาไว้ในพระคัมภีร์ คุณผู้ฟังครับจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโกวันนี้ ทำให้เราทราบว่า เมื่อพระเยซูเจ้าพา เปโตรยากอบและยอห์นขึ้นไปบนภูเขาสูงตามลำพัง คุณผู้ฟังครับเราไม่ทราบว่าเหตุใดพระเยซูเจ้าพระองค์จึงทรงแยกเปโตรยากอบและยอห์นออกมา ทั้งนี้เพื่อการแสดงองค์ และความบริสุทธิ์ของพระองค์แก่เขาทั้งสามเป็นพิเศษ บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าเขาทั้งสามนั้นพร้อมที่สุดที่จะเข้าใจและรับความยิ่งใหญ่อันเกี่ยวกับพระเยซูเจ้า อัครสาวกทั้งสามนี้ เป็นกลุ่มวงในที่สุดในหมู่อัครสาวก12คน เขาทั้งสามอยู่ในกลุ่มแรกซึ่งมาตามที่พระเยซูทรงเรียก เพราะฉะนั้น ทุกครั้งที่เราเห็นบันทึกในพระวรสารรายชื่ออัครสาวกของพระเยซูเจ้าก็จะขึ้นต้นด้วยชื่อของท่านทั้งสามนี้ และในบางกรณีที่พระเยซูเจ้าทรงรักษาโรคโดยการห้ามคนอื่นๆเข้าไป สามคนนี้ก็จะได้รับอนุญาตให้เข้าไปกับพระองค์ด้วยทุกครั้ง วันนี้พระเยซูเจ้าทรงพาอัครสาวกทั้งสามของพระองค์ขึ้นไป พวกเขามักจะเกี่ยวโยงถึงความใกล้ชิดกับพระเจ้า และก็การพร้อมที่จะรับฟังพระวาจาของพระองค์ วันนี้พระเยซูเจ้าทรงปรากฏแก่โมเสสครับ พระวรกายของพระองค์ก็เปลี่ยนไปต่อหน้าเขาฉลองพระองค์กลับมีสีขาวเจิดจ้า ขาวผ่องอย่างที่ไม่มีช่างซักฟอกคนใดในโลกทำให้ขาวได้เช่นนั้น การแสดงองค์ของพระเยซูเจ้าเปิดเผยให้ทราบว่า พระคริสต์เจ้า ทรงเป็นพระเจ้า วันนี้พระสุรเสียงของพระองค์ก็ตรัสให้เราได้ทราบว่าพระเจ้านั้นยกพระเยซูเจ้าเหนือโมเสสและเอลียา โดยที่พระเยซูนั้นทรงเป็นพระผู้ไถ่ผู้มีฤทธานุภาพของพระเจ้าอย่างเต็มที่ ซึ่งชาวยิวนั้น รอคอยมาเป็นนักเป็นหนา รอคอยกันมาแสนนาน โมเสสเป็นตัวแทนบทบัญญัติ และประกาศกเอลียาก็เป็นตัวแทนบรรดาผู้ประกาศข่าวดีหรือประกาศก เพราะฉะนั้นการที่คนทั้งสองมาปรากฏ นั่นก็แสดงให้เห็นว่าพระเยซูเจ้านั้นพระองค์ทรงกระทำให้สำเร็จ ทั้งบทบัญญัติ ของพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิม และคำสัญญาของพระเจ้าผ่านประกาศก ทั้งปวง พระเยซูเจ้านั้นไม่ใช่เอลียาหรือโมเสสกลับชาติมาเกิด พระองค์ไม่ใช่เป็นเพียงประกาศก ในฐานะ พระบุตรองค์เดียวของพระเยซูเจ้า พระองค์ทรงมีฤทธิ์อำนาจเหนือกว่าพวกเขาทั้งหลายนัก ปัจจุบันนี้คุณผู้ฟังครับมีหลายๆเสียงพยายามพร่ำบอกเราเสมอว่า ควรที่จะดำเนินชีวิตอย่างไรทำอย่างไร จะรู้จักพระเจ้าเป็นการส่วนตัว ถ้อยคำเหล่านี้บางอย่างเป็นประโยชน์ บางอย่างไม่มีประโยชน์ครับ แต่ก่อนอื่นใดนั้นเราต้องฟังพระวาจาของพระองค์แล้วประเมินถ้อยคำของคนอื่นโดยอาศัย ฤทธานุภาพของพระเจ้าเป็นสำคัญ วันนี้ พระเยซูเจ้าตรัสสั่งเปโตรยากอบและยอห์น มิให้แพร่งพลายสิ่งที่ตนเห็น เพราะพวกเขายังไม่เข้าใจสิ่งที่ตนเห็นอย่างถ่องแท้ จนกระทั่งพระเยซูเจ้า กลับคืนชีพจากบรรดาผู้ตาย เมื่อนั้นแหละเขาทั้งหลาย จึงจะประจักษ์ว่าโดยความตายเท่านั้นที่พระองค์จึงจะสามารถแสดงถึงฤทธานุภาพของพระองค์เหนือความตาย และแสดงให้เห็นถึงฤทธานุภาพของพระองค์ว่าทรงเป็นกษัตริย์เหนือสรรพสิ่ง วันนี้บรรดาอัครสาวกยังไม่สามารถเป็นพยานที่เข้มแข็งเพื่อพระเจ้า จนกระทั่งได้ฉวยความจริงข้อนี้ไว้อย่างครบบริบูรณ์ คุณผู้ฟังครับเป็นธรรมดาอยู่ดีที่ เหล่าบรรดาอัครสาวก ของพระองค์จะต้องสับสนว้าวุ่นเกี่ยวกับการสิ้นพระชนม์และการคืนชีพของพระองค์ เป็นธรรมดาที่เหล่าสาวกจะว้าวุ่นเกี่ยวกับการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนชีพของพระองค์ เพราะพวกเขาไม่เห็นอนาคต ส่วนพวกเราเอง มีพระวาจาของพระเจ้าเปิดเผยให้เราได้ทราบความหมายของการที่พระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์และกลับฟื้นคืนชีพอย่างครบถ้วน ถ้าเราไม่เชื่อ เราก็ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆ คุณผู้ฟังครับที่พระเยซูเจ้าตรัสว่าประกาศกเอลียาห์ได้มาแล้ว ทรงหมายถึง จอห์นผู้ทำพิธีล้าง ผู้ใดทำบทบาทของเอลียาห์สำเร็จครบถ้วนตามที่มีพยากรณ์ไว้ จอห์นผู้ทำพิธีล้างได้ทำบทบาทของเอลียาห์สำเร็จครบถ้วนตามที่มีพยากรณ์ไว้ คุณผู้ฟังครับอย่างไรก็ตามยากที่บรรดาอัครสาวกจะยอมรับความคิดที่ว่า พระผู้ไถ่จะต้องทนทุกข์ ชาวยิวที่ศึกษาคำพยากรณ์ในพระคัมภีร์เดิมก็คาดหวังว่าพระผู้ไถ่จะเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่อย่างกษัตริย์ดาวิด ที่จะล้มล้างอำนาจของศัตรูคือพวกโรมัน เพราะฉะนั้นนิมิตของพวกเขาจำกัดอยู่แต่ในเฉพาะ ยุคสมัยและประสบการณ์ของตนเอง นั่นก็หมายความว่าพวกเขาไม่สามารถเข้าใจว่าคุณค่าแห่งอาณาจักรสวรรค์ ของพระเจ้า แตกต่างจากคุณค่าของมนุษย์ในโลกนี้ พวกเขาต้องการหลุดพ้นจากปัญหาที่เผชิญอยู่ในปัจจุบัน แต่ว่าการปลดปล่อยจากความผิดบาป สำคัญยิ่งกว่าการปลดปล่อยจากความทุกข์ทรมานทางกายหรือการกดขี่ทางการเมือง วันนี้บทพระวรสารจึงเชิญชวนเรา ควรเข้าใจพระเยซูเจ้าและซาบซึ้งในพระองค์ ลึกซึ้งกว่าเพียงเห็นแก่สิ่งที่พระองค์ทรงกระทำเพื่อเราในโลกนี้และในขณะนี้เท่านั้น ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ